สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำที่ดินแปลงสวยทำเลดีนะคะ ทุกท่านติดคลองน้ำด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ ที่ดินองครักษ์ค่ะ บนเนื้อที่ สามร้อยยี่สิบสอง ตารางวานะคะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดง นสสี่จ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ได้ทำการปรับถมที่ดินไว้เรียบร้อยนะคะ เสมอถนนเลยค่ะทุกท่าน น้ำไม่ท่วมนะคะ ล้อมรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ เจ้าของเสนอขายในราคา หนึ่งล้านบาทค่ะ ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้ด้วยค่ะทุกท่าน ค่าโอน ค่าภาษีผู้ซื้อเป็นผู้ออกนะคะ นอกจากพื้นที่ดิน สามร้อยยี่สิบสอง ตารางวาแล้วนะคะ ยังมีพื้นที่งอกริมตลิ่ง ริมคลองอีกนะคะทุกท่าน อยู่ตรงทางเข้าอบต.ศีรษะกระบือค่ะ ด้านหน้าติดถนนทางหลวงชนบทบ้านคลอง ยี่สิบสาม ด้านท้ายติดคลอง ยี่สิบสาม เลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกท่านร่มรื่นนะคะ อยู่ใกล้วัดอารีราษฎร์ อยู่ใกล้สนามกีฬาอำเภอองครักษ์เพียง ห้า กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้สำนักงานที่ดิน อยู่ใกล้สถานีอนามัยบ้านคลอง ยี่สิบสาม ในระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้ร้านค้า หนึ่งร้อย เมตร อยู่ใกล้มสวองครักษ์ ยี่สิบ กิโลเมตร อยู่ใกล้โลตัส ยี่สิบห้า กิโลเมตร การคมนาคมสะดวกสบายค่ะ วิวดีบรรยากาศดีนะคะทุกท่านเหมาะสำหรับการพักอาศัยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยค่ะทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นทางลำลูกกา ธัญบุรี นครนายก บางน้ำเปรี้ยว เป็นถนนสี่เลนนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดชมแปลงจริง หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ